แดดจ๋า บีมมาแล้ว
Yeah. Mad. Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for.
พลังใบลุยกันนะแดดจ๋ากูมาแล้ว แล้วก็อย่าลืม BeamSaranyoo Channel แล้วก็ติดตาม Subscribe Like Share ขอร้องอ่ะนะ อย่าให้กู fail อีกเลย กูมาแล้วไอ้สัตว์ บอกวันนี้อยู่ที่แก่งกระจานนะทุกคน สนามแก่งกระจานเนี่ยเป็นสนามที่แบบคลาสสิกมากนะ เราชอบมากอ่ะ เพราะว่า ภูมิประเทศแม่งเหมือนอยู่อิตาลี ถ้าใครเคยไปทุสคานีหรือทอสคานาเนี่ย ภูมิประเทศดีมากเลย ไอ้สัตว์แดดอย่างนี้รูดเลย อ้าว นะแดดจังหลบกูเลยสัตว์ ทุกคนเคี้ยวเอากำลังไม่เคี้ยวเอาอะไรแดดจ๋า บีมาแล้วเฮ้ยไกลหลบหลบหลบ แต่กล้องเกือบตาย แล้วกูไม่คว้ามึงนะมึงตายไปแล้วขาซ้ายมึงไงสัตว์โอ้ยตายห่าเย็นแม่กูโดดคว้าทันสัตว์เอ้ยมึงอย่างนี้อะไรไกล
ตะกี้แบบหงายหงาย
โอเคทุกคนนี่คือรถตู้ซิ่งไว้ เป็นรถตู้ที่อู่รุกทีมเนี่ยนะครับร่วมวิจัยกับอู่ที่ชื่อว่าแวนช็อป ก็คือพอรถตู้แบบอาต้อย ต้องชอบแบบนี้สายซิ่งและอันเนี้ยแข่งขันได้จริงวิ่งได้จริงพอมีวิจัยอยู่เครื่องเดิมทำกล่องนิดหน่อย เป็นเครื่อง Fortuner นะ 3,000 D4D แล้วก็วิ่งดีมากบีมไปลองมาแล้วเฮียเดี๋ยวเอาคลิปไปดูเฮียพงเฮียเพ้งเนี่ยอ้าปากค้างมานะลูกเฮียเพ้งเนี่ยโอ๊ยเงี้ยประมาณนั้น
ป่วนยันเจ้าของเลยเหรอครับ
ก็เขาขอมาหน้าตาแม่งแบบ ไม่ควรคบอ่ะ นี่ signature ไอ้สัตว์ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนี่ใคร ลองไป เห็นไหมบอกแล้วปั่นทุกที่ขอบคุณ CJ คันนี้เป็นหนึ่งคันนี่เพียงแต่เวอร์ชันแรกต้องบอกว่า เราเป็นสหายกันจริงๆนะ
เวอร์ชันที่1นะครับ
เวอร์ชัน1รุ่นดราม่า
รุ่นนาม่า
รุ่น2รุ่น CJ นะ
CJ นะครับ
ส่วนนี้รุ่นรัฐสภา
พี่
มันคือโค้ชใช่แต่ว่าเขาทำมาเป็น academy เหรอวะโคตรเท่เลยอะ ถ้าสมมติวิ่งอย่างเงี้ยแล้วทีมหนึ่งมี 3-4 คันแล้ววิ่งบังกันนี่แม่งหล่อมากเฉินหลงอ่ะเข้าใจปะ Legend of Speed Thunderbolt ดูดิ
ยันโคงอ่ะ
ที่นี่บราซิล EP นี้ต้องบอกนะเขามาดูรถนี้เลยอ่ะ โอ้โหแบตเปิดครบอันนี้รถพร้อมซัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยของเขิงเยอะเหมือนกันซูมไปเลย เยสมี ZD มีอะไรเงี้ยนะแต่ละคัน ทีมแม่งโคตร
อันนี้รุ่นไหนครับเนี่ย
อันนี้น่า Geo Transport Express อันนี้รับรายได้มา นี่จริงๆผมชอบแก่งกระจานเพราะอะไรพาคุณเดินดู บรรยากาศแม่งดี feel แม่งได้ลมมันพร้อมปะทะและตรงนี้มีเขื่อนต้องบอกจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีอะไรให้ที่มากมายนะมีความสุขมากๆนี่ชอบไปดูเลย กล้องนี้เลนส์ไกลซูมได้ปะ
ไม่ได้ แต่การเอาเลนส์ซูมมาด้วย
ต้องบอกเมื่อกี้การแข่งขันอ่ะขับไปเราออกที่6นะเราก็ฉกชิงขึ้นมาได้นะอันดับว้า
เอาไม่เอาก็บอกขอก็ได้
ไอ้สัส เกือบเสียทรัพย์อีกแล้วไม่เอาแล้ว โว้ยนี่โอ้ยเย็ดแม่ดูสิ เฮ้ย เท่ไม่ไหวเท่ไม่ เนี่ยเสน่ห์ของแก่งกระจานเว้ยทำไมผมถึงชอบที่นี่เพราะที่นี่แบบดูเลยบังเล่ เขาเรียกขับแบบสะอาด ขับแบบไม่ปีนเป็กเลยเสียงซาวขับแบบไม่กดดันด้วยเห็นไหม นี่เขาขับแข่งกันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนต่างคนต่างวิ่งเนาะ ฮะไม่มีอะไรเล้าเลยอ่ะต้องบอกสนามนี้เป็นสนามที่ได้กำลังนะหัวไหล่ ขา เทคนิคการเบรก การใช้เกียร์แล้วก็บินเข้า แล้วก็ S ที่เนี่ยแปลกมันจะเป็น curve ที่เรียกว่าสูงอ่ะถ้าคุณพลิกรถไม่ทันบางทีรถล้อลอยอาจจะทำให้ถ่ายน้ำหนักผิดรถหมุนได้นะซึ่ง S1 อาจจะมีปัญหากันบ่อยๆ S2 ผมไม่รู้ว่ามันหลุดกันไปได้ยังไง เดี๋ยวดูวิวต่อเดี๋ยวกูปีนต้นมะพร้าวให้ดูป่ะยันไป
มันมีน้ำอยู่ในนั้นนะ
เออว่ะขึ้นไม่ได้
Man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We pack, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way. They know I'm all righteous. Look at my life, I'm living alright. I'm nice, you know I'm alright.
Looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence, watch it. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence. Yeah, me, I'm moving quiet. Ask me, I need me an island. New watch is perfect timing. No need for the surface shining. Ask me, I need me a few. I need me an island. I'm keeping it true. The man, I'm a wild, I'm keeping it cool. No need for the telephone hype from you. Yeah, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Yeah. Yeah, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah.
Knocking, boots brewing on Mogley. When I pop out like Loch Ness. Pocket, briefcase so wobbly. Just blew a bag like Scotsman. Killed that in the AM going real fast. UK honey at the
นี่ไอสัตว์คนอื่นเขาพกปืนกูพกติ๊กเกอร์ไว้แจก FC ต้องบอกว่า FC วันนี้ต้องขอบคุณ FC แก่งกระจานนะ FC เพชรบุรีต้องบอกว่ามาจากอนามัยมาจากโรงพยาบาลหนีหน้าที่มาเอาติ๊กเกอร์ขอบคุณเว้ยสหายบอกแล้วเว้ยที่นี้ของกูอ่ะมันจะไม่มีหัวโขนเลยทั้งนั้นนะต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขพวกเราเป็นสหายกันเว้ยใจแลกใจใบแลกใบทุกอย่างแบบไม่ต้องมานั่งแบบพูดถึงเรื่องเงินกันนะตรงนี้แบบช่วยเหลือกันผมอยากให้อนาคตเห็นนะคนใส่เสื้ออย่างนี้ฮะแล้วแบบพวกเราแม่งช่วยเหลือกันและกันเว้ยไม่ต้องแบบมานั่งหวังพึ่งสิ่งเหี้ยอะไรก็ตามอ่ะคือยุคสมัยเนี้ยคนเข้ามา approach คุยกับเราอ่ะสิ่งเดียวที่แม่งต้องการคืออะไรรู้ป่ะประโยชน์เว้ยวันหนึ่งมึงไม่มีประโยชน์มึงก็แค่ไม่แคร์มึงกูพูดจริงกูดูแคลนป่ะนี่อะไรหัวนิ้วหัวนมเหรอ
Thumb up ไง
ฮะ
Thumb up ไง
thumb up แบบนี่โห Liqui Moly เดินไปเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องเปิดหน้าอกขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าหน้าอกสวยนะคะเป็นแม่ของลูกที่ดีได้จริงๆชนมือหน่อย
ใช่ค่ะ
สหายนำมานานแล้วนี่ต้องบอกคนนี้เป็นคนดูแลในเรื่องของอีเวนต์ Liqui Moly นะฮะก็เวลาเราไปอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็จะไปแล้วก็จะมีน้องประกบคู่ไปด้วย
ใช่
อัตราการเลือกถามหน่อยเนี้ยในแดดจ๋าบีมาแล้วไหนแดดจ๋าเด้แดดจ๋า
แดจ๋าแต่รถมาแล้วตอนเนี้ย
ผมเอาเฮ้ยระวังระวังระวัง
รถจ๋า
อาจารย์พลังใบ ยอด เห็นไหมนักแข่งทุกคนไม่เป็นเพื่อนหมดอ่ะผมอยากรู้เวลาคุณเลือกพริตตี้แบบที่จะไปแบบยืนข้างคุณอ่ะ
ใช่
เวลาไปสนามต่างเวลาผมไปแข่งอ่ะเลือกยังไงคัดเกณฑ์มา
ไม่เยอะไม่ร้อนไม่เรื่องมากค่ะน่ารัก
ต้องอึดถึกทน
ใช่
ตามสไตล์ใครบอกพริตตี้ไทยเนี่ยมานั่งห่วงสวยพริตตี้เล็กของมารี่นี่ลุยทุกสถานการณ์นะเข้าป่าก็ได้
ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้อง
สนามแข่งก็ได้
ใช่
จะอีเวนต์ก็ได้แล้วบอกคนนี้ลุยมากคนมือขอบคุณมากวันนี้พาเดินเที่ยวก่อน
คนหรือสีทนได้วันเนี้ย
คนสีทนได้อยู่แล้วนี่รุ่นใหญ่
<laughs> สีทำได้อะสีทำ
นี่คือเดี๋ยวก่อนนะโอ้ตอนเราอยู่อเมริกาเราโคตรอยากได้ราคามันพออะไรหรือว่า RX8 350Z DC5 ราคาพอกันเว้ย 2-3 หมื่นเหรียญ
แต่สวยมาก
มือสอง แล้วก็สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใส่ Honda เราชอบเทอร์โบไงเราก็เลยเลือก เสือกเลือก RX8 โคตรโง่อะไม่น่าเลยแล้วเราวิ่งไปแสดงความยินดีเขาก่อนเร็ว เฮ้ยชนมือ ไปเห็นไหม EP นี้เป็น EP ที่ดีมากเลยอ่ะ ฮะ ผมไปนอนที่ย่ามาเพราะอะไรรู้ป่ะหัวเราะมากตะคริวขึ้น ไอ้เหี้ยเลิกกายโอ้โหตะคริวขึ้นไปเอาน้ำมาหน่อยคนนึกนอนยืดคนนึกว่าชิวปากเกือบตายเมื่อกี้ตะคริวขึ้นเอวไม่มีเกียร์สามรู้สึกไง นี่
ก็แย่แล้วครับ
แม่งไม่มีเกียร์สามอ่ะคุณรู้สึกไง
ตอนนี้คือมันไม่มีเกียร์สองเลยเกียร์เดียวตั้งแต่ชั่วโมงแล้วเกียร์เดียว
ข้าน้อยของคารวะท่านครับผม เย็ดแค่
มันเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ
คือต้องบอกว่า
คือเหลือเกียร์สี่เกียร์เดียว
ผมก็ไม่ได้บูนฮะแต่ว่าอยู่ๆมันหายไปเลยพอสามว่าปุ๊บเฮ้ยกูต้องมีสติละใส่สองอย่างบรรจงใส่เสียงนุ่มนวลทางตรงไม่มีอะไรกูใส่ห้าด้วย เพราะกูอยากให้รถมันเย็น แต่รถคันนี้ต้องบอกขอบคุณมากนะฮะจูนได้ดีมากนะครับความร้อนไม่แตะ81เลย เนาะยกนี้เดียวก็ลง78 79
อารมณ์คันเร่งเป๊ะมาก
ขอบคุณนะฮะกับการเตรียมรถนะครับพี่ลูกครับก็เลยจะได้จบคลิปเรามาเข้ามาเลยทุกคน
เข้าได้เลยใช่ไหม
ใช่สิเราอยู่ด้วยกันครับเรียบครับเอ้ยน้องบอย โทรศัพท์มาด้วย
Knocking, boots brune on Mogley. When I pop out like Loch Ness. Polished, briefcase, no wallet. Just blew a bag like Scotsman. Killed that in the AM going real fast.
แดดจ๋า
UK honey, yeah, the drill that bondsman.
บีมาแล้ว เดี๋ยวให้กายหลบแล้ว
Bailed out, no conflict. Might have said I love her, but I never made a promise.
ลำไป
She wants seed, told her nothing in a blossom. Badger me for